สวัสดีค่ะวันนี้ก็พรมาออกเยี่ยมลูกค้านะคะตอนนี้พรอ,อยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็วันนี้พรก็มาเจอกับลูกค้าที่ทาผลิตภัณฑ์แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูญของเราซึ่งคุณแม่ก็มีอาการก็คือปวดสะโพกล้าลงมาตามขาแล้วก็ชาปลายมือไปเท้านะคะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากมากนะคะแล้วก็วันนี้เราไปฟังตัวจริงเสียงจริงกันเลยดีวยกว่านะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่บบค่ะ แม่ชื่ออะไรคะแม่แม่ชื่อแม่แนงน้อยจูกระโตกจ้ะแม่แม่แนงน้อยจูกระโตกนะคะแม่อายุกี่ปีคะหกสิบสี่อายุหกสิบสี่ปีนะคะแม่มีอาชีพอะไรแม่ทําอะไรอยู่แม่ก็เป็นแม่บ้านเป็นอยู่บ้านอยู่กับลูกกับหลานนะนะคะแล้วแม่เจอดีบุญช่องทางไหนจ๊ะแม่ดูในคลิปในเฟซอะไรนี่แหละดูนั่งดูก็ดูมานานเลยแหละแต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักทีปวดซื้อแต่ อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยนะพุกะพันสองพันก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้ผลเลยเออทันมาหลายยี่ห้อแล้วแม่ก็ได้ตังใจอ่ะแพงก็ซื้อรีบูนนี่แหละลองดูเห็นรีวิวเห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนรีวิวเยอะเห็นรีวิวเ,เยอะก็เลยตัดสินใจซื้อกินกล่องเลยปวดหลังก็หายแม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ยปวดมากปวดจนโล่งหายกระเบนเน็บแล้วแม่แ้แม่เล่าอาการที่แม่ปวดตรงไหนก่อนที่จะทานไง ปวดกระเบนเนบมันพลิกตัวไม่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้แม่เป็นกระดูกทับเส้นอืปวดมากปวดมันันจะแยกกระดูกออกจากกันแล้วก็มาปวดทนไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้กลางคืนก็นอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่งนั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องั่งงอหลังซื้อกินกล่องหนึ่งกินกล่องเลดรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้นเราขยับตัวได้พลิกตัวได้ ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่แม่แม่สังเกตไหมซองที่สามโอ้ดีเอ๊ะมันรู้สึกมันเอ๊ะมันเบานี่นนะมันก็ยังไม่หายนะเนาะมันไม่หายขาดแต่มันเบาแม่รู้สึกลุกได้อแล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไมมก็ต้องคนดึงกสาวดึงคอยยืนแม่ยืนช่วยยืนก่อนเขาเดินในดังเออมีเสียงดังเสียงดังเลย เหมือนมันจะรุดออกอ่ก็อนเขาก็ซื้อไม้จ้ากระเท้ามาให้อยู่มีไม้เท้าด้วยไม้เท้าพันกว่าบาทนะก็ซื้อไม้ดื่ให้ฮารนดดื่มก็ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะเนี่ยเนาะแม่ก็เลยอ้าซื้อเอากินนี้กองนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกก็ต้องให้สั่งให้ลูกสั่งเพิ่มมาอีกกองนึ่งกองนึงกินอ่ะกองนึ่งก็หายมันดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้าจ้ะ กินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กล่องจัดจึงใจกินสี่ห้อคง้่าเข่าตอนนี้คอครอไม่มีไม่มีปวดเลยโอ้โหสุดยอดมากตอนนี้ตามหัวเข่าก็ไม่มีเสียงดังกับแกไม่ลั่นแล้วนะแม่ไม่ลั่นไม่ลั่นเห็นว่าตอนตอนนี้ก็คือเดิน เดินไปโน่นบ้านคนตัวนี้ได้ไกลได้แล้วไปหาเลาะได้เลยหาเลาะคุยได้เลยไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม่เท้าแล้วเนาอที่ไปเนี่ยไม่เท้าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหาทิ้งแล้วเลยเดินไปได้ดีใจไหมแม่ดีใจปรากนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้มันพับขาไม่ได้มันเหยียด๋อมันเหยียดออกไม่ได้เลยเนาะแม่พอเราพอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้ขาพับไม่ได้ขาพับลองอดลองโอยเลย โอ้ยเดี๋ยวนี้กี่ไปนู่นในตำบลใดเลยปันปันญายันไปในตำบลได้นะนไปใดๆแม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยก่าจะมาเจอดีบุญไงประมาณสักสามปีสี่ปีสี่เป็นนักนักสามปีสี่ปีเลยวละแม่นะแม่หมดเงินเยอะไม่กับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ยโอ้โคงจะหลายหมื่นเลยถ้านับเป็นเงินหลายหมืน่นนะกล่องของเครอรีมาส่งกล่องเล็กๆกล่องใส่ยาถามจะลูบก็ลูบไม่สัง สารพัดยี่ห้องแม่เคยได้ไปฉีดยาหรือว่าไปฝังเข็มอะไรพวกนั้นแม่ไปนวดอย่างเงี้ยเคยได้ไปไหมนวดไม่ได้ันเจิตมันเก็บมันนวดไม่ได้มันจับไม่ได้เลยไม่นวดไม่ได้เลยจ็บนะคะจ็บแต่ยับไม่ได้ห้องเข่าไม่ได้ ตอนตอนนี้ก็คือเจอดีบุลแล้วนะคะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็พูดได้ว่าปกติหรือยังนี่แม่หายปกติยังพูดได้ว่ายไหมถือว่าปกติหรือปะถือว่าปกติเพราะมันไม่ปวดนะแม่อยู่ได้เฉยเฉยไม่ปวดแม่อะไรเพียงเดี๋ยวเราเดินก็อาจจะตุ้ตาเพราะเราตัวใหญ่น้ำหนักเยอะบ้างแล้วแม่อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนเดิมบ้างเนาะไม่คล่องตัว แม่คือเดินไปไหนมาไหนได้เราไม่ต้องไม่เช่าไม่อะไรไปได้นะคะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะถือว่าคุ้มค่าไหมแม่คุ้มแม่บ้าดีน่ะมีดีบุญออกมานะคนเป็นแบบนี้เยอะใช่มันเป็นโรคของผู้สูงวัยเนาะนี่กำลังซื่อให้ตากินตากำลังปวดเพราะเข่าใช่นี่พรส่งที่แม่สั่งไปนี่พรเพิ่งจะส่งมาได้ได้วันเดียวเนะแม่นะ นหนแม่ตัวยาตัวยาอยู่ไหนที่แม่ส่งมานี่โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะอันนี้คือสามองแหละมาเช้ากินตรงอันนี้คือกล่องยาของคุณคุณพ่อเนาะของคุณตาเนาะอันนี้คือแม่ไม่ต้องทานแล้วเหรอคะแม่หยุดทานแม่แม่ทานไปทั้งหมดกี่กล่องนะสี่กล่องทานแบบผงทั้งหมดสี่กล่องแล้วก็ตอนนี้คือปกติแล้วไม่ได้สั่งมาทานแล้วแต่อันนี้เพิ่งจะสั่งมาเนี่ยสั่งกระพรมาเพิ่งจะถึงได้ ประมาณสามวันเท่ากินไลสามซองอ่ะสามวันนะคะนี่ดูดูหน้านี่คือกล่องยาที่เขาแกะจริงๆนะคะนี่คือของพ่อนะคะว่าเรามาดูนะคะว่านี่คืออันนี้คือของแกงจริงเหลือสองซองนะคะอันนี้ของคุณตาแต่ว่าวันนี้คุณตาไม่อยู่นะคะคือไปไหนได้แล้วไปได้แล้วแกก็บอกว่าเห็นผลเหมือนกันเหรอแม่แกบอกมาคืนไม่ปวดนอนได้สบายไม่ปวดแล้วตอนนี้ไปไหนคะเนี่ยไม่รู้แกไปทางไหน ขี่รถแกอุ้มไก่แกไปเพราะอุ้มไก่ไปไปละไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้าแล้วใช่ไหมคะก็คือแกก็ว่าแกไปได้เพราะยาตัวนี้ใช่ไหมคุณแกบอกมาคืนไม่ปวดนอนสบายไม่ปวดปกติจะจะโอ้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 อยู่เอยขาขึ้นลงลำบากแต่มาคืนแกบอกว่าแกนอนสบายสุดยอดเลยแม่แล้วแม่หยุดยาดีบุลเนี่ยหยุดทานนานหรือยังเนี่ยหยุดประมาณจัก องเดือนนเดือนเนี่ยสองเดือนเนี่ยที่ไม่ไม่ได้ทานต่อเนื่องสองเดือนแล้วอาการมันก็ไม่ได้กลับมาเป็นแม่แม่กลับมายังไม่กลับมาไม่รู้มันจะมาไม่จะตอนนี้ยังไม่มาตอนไม่มาใช่ไหมแม่อันนี้สบายอยู่ที่หยุดยาไปสองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้วนะคะแม่บอกว่าก็คือไม่ได้มีอาการปวดหรืออะไรกลับมานะคะเพราะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนจะดีขึ้นแต่หยุดปวดหยุดทานของเขาไม่ได้มันปวดขึ้นมา อันนี้แม่หยุดมาประมาณ3เดือนแล้วอาการแม่ก็คือคงที่ระดวแยังคงที่อยู่โอ้สุดยอดนะแม่แ,บบแม่ถ้าถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนนี่แม่คิดว่าจะให้ดีบุญกี่คะแนน คงเพยงให้ร้อยเลยหรอแม่กินหายเนาะแม่กินดีเนาะคนอื่นไม่รู้นะแต่แม่กินแต่มันหายด่าดีแม่บอกว่าคนอื่นกินไม่รู้แต่ว่าแม่กินหายนะคะแล้วก็ให้คุณพ่อกินคุณพ่อก็อาการดีเหมือนกันนะคะขนาดพ่อกินไปแค่สามซองนะคะแล้วก็มีคะแนนร้อยก็ให้ร้อยเหมือนกันนะคะเสียดีเพราะว่าส่วนมากที่เขาดูอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่า หนูไปจ้างแม่มาหรือเปล่าแม่เป็นหน้ามาหรือเปล่าไม่ได้จ้างแล้วแม่ช่ยบอกนิดนึงไม่ได้จ้างเลยเอ,อจ้างันดีได้อยากเลยค้าจ้างแต่ไม่จ้างาคนแก่คนที่มีอายุเออเจ็บปวดอนะ่ะลองกินดูเปืดใจกินดูเถอะมันดีจริงๆเอง แม่ก็แนะนําเพื่อนเพื่อนมาขายของปวดเออปวดนะคะบอกว่าเนี่ยบอกนี่ฉันซบนี่ฉันบอกวานี่ฉันซบยางนีเนี่ยอยาอก็บอกว่าคือมันแพงแฉะแพงก็คุ้มแพงก็กินเถอลองกินดูใช่แม่นะมันไม่แพงเกินคุณภาพมันหลอกเลยนะสินค้าพวกนี้มันอยู่ในการควบคุมของอยหายแล้วมันก็นะะถือว่าไม่แพงหรอกมันกินรงคาแม่ก็เป็นมาหวานอยู่เคยมาซอก็คุณพันสวัสดีนะคะอันนี้คุณพี่ชื่ออะไรคะ สมใจจุกโทุกว่าคุณพี่สมใจจุกโทุกคุี่ว่าเป็นคนสั่งซื้อยาให้คุณแม่ให้คุณแม่นะคะคุณพี่เล่าเล่าอาการกับของคุณแม่นิดนึงคุณพี่ว่าแบบประทับใจแบบไหนแกดีขึ้นยังไงนี่แกก็คือไม่ต้องดึงแม่เลยแกไม่ต้องดึงขึ้นหรือว่าผู้ติดแกนั่งนี่แกไม่ไปไหนพอเจอยาตัวเนี้ยแกกินแกจะไม่ปวดแกจะเดินเหินขี่จักรยานจักรยานออกกำลังกายได้ไปได้คือแตกต่างจากเดิมเยอะเลยใช่ไหมคะซื้อสั่งม่รู ถ้าขี่ห่อแล้วมาเจอตัวเนี้ยก็ยอมรับว่ามันก็อดีเลยแหละถือว่าดีมากเป็นเบาหวานความดันได้กินได้ไหมก็บอกเขาบอกว่ากินได้เลยสั่งนียแหละราะั่าปุ๊บโอเคใช้ได้เนี่ยจะดีขึ้นสภบะดีขึ้นแล้วก็เห็นผลลัพ์ตั้งแต่กล่องแรกนะคะแล้วก็หยุดยา ได้ตั้งสามเดือนแล้วเนี่ยอาการก็คือยังไม่มายังไม่เป็นยังไม่มีอะไรกลับมาอีกแล้วแม่ก็ปกติอยู่ปกติเนี่ยเขาแกจะปวดปวดที่พนนอนร้องไห้เนี่ปกติก็นอนโซมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก่อนที่จะทานดีบุญอ่ะใช่ บางคนเนี่ยมาเขาต้องพยุงออกจากบ้านมามาไว้อยู่ตรงนี้ข้ามก็อพาเข้าบ้านเอข้าวหน้าเขาก็จะหาไว้ตรงนี้ถ้าเขาอยู่เขาก็จะหาไว้กินตรงนี้ลูกขึ้นมากินนี่เดินเหินหาทำได้ทำได้แต่ว่าแพงไม่ไม่ไม่คุณภาพเทียบกับคุณภาพมันนี่มันคุ้มนะคะหนู้ึงบอกว่าสินค้าพวกนี้มันอยู่ในการควบคุมของอยนะคะไม่ว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าคุณภาพเนี่ยมันคุ้มค่าคมราคามันไม่ได้เกินกับ ราคาไม่ได้เกินคุณภาพมันไปหรอกแม่นะคะเพราะเนี้ยมันอยู่ในการควบคุมของออยอยู่แล้วนะคะอ่าเนาะอันนี้แล้วก็คุณแม่ก็ประทับใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็มีการแนะนําเพื่อนบ้านนะคะแนะนํแนะนคนที่มีอาการเดียวกันให้มาทานเหมือนกันด้วยเนาะอ่าแม่ไหนกูกินสบายเราอยากแนะนําคนแก่เยอะอยู่แถวนี้แหละเนาะเราก็บอกเนี้ยกินนี้ฉันกินโซบเนี่ยฉันกินถูกเก่งกินหายเขาก็ เขาก็แค่บอกว่ามันมีงินซื้ออะไรเงี้ยคนเบนนะคนคนมันนอนก็เป็นนอนธรรมดาละก็รอลูกอย่างเดียวเออรอลูกซื้อจะเขาไม่ลงเขาก็ไม่รู้หรอกของคันเองตองลงอะอย่างใช่ใช่แม่นะแล้วมันก็ไม่ทานยาเยอะอะไรนะแม่นะคะง่าก็ง่ายง่ายใช่เพราะว่าตอนจะคนจะตัดสินใจสั่งเนี่ยไอดีก็ว่าดีนะแม่เนาะปวดปวดจริงๆก็กระเบนเน็บเนี่ยหลังเนี่ยปวด๋อจะนอนพอจะพลิกตัวนี่ โอ้ยไม่ได้เลยพริกซี่จะดองเดี๋ยวนี่สบายพริกซ้ายพิกขวาแดงแก้วนแค่ั้นเองจ้าพิษตัวลุกข้นี๋เอรงเปิดใจกินมั่งแล้วคนต้องเป่งเนาะใช่เพราะว่ามันทรมานโรคเนี้ยนอกจากทรมานแล้วเขายังหมดเงินเยอะแล้วแน่กับการไปรักษาตัวนี้นะเมื่อก่อนนี่แม่กินอะไรลงไหมชุดละสิบบาท กกนมั็ยาชุดเหรอแม่ทนไม่ได้มันทนไม่ได้เราต้องกินอ่ะกินที่ว่าขายตามบ้านตามร้านค้าทั่วไปใช่ไหมแม่ที่เนี่ยมันกินก็หายปวดชั่วข่าวหายปวดพอยาก็าเลงหายปวดชั่วข่าวแล้วแป๊บนึงก็ออ่ะกินไปกินมากระดูกมันคูนกระดูกมันจะคือคือแม่รู้อยู่ว่ามันมันอันตรายมันอันตรายแต่ว่ามันมันปวดมันทรมานมันต้องต้องจําเป็นต้องกินใช่ไหมแม่ทนไม่ได้จโอ้สตอนนี้ก็ไม่แล้วล่ะแม่มต้องทานยาอื่นแล้ว นะคะ่แล้วก็หยุดยาได้สามเดือนขนาดนี้เรายังไม่มีอาการอะไรกลับมานะคะแม่ีอากกรแม่ก็ต้องสั่งกินอีกนะแม่ทานไปนี่มันไม่ได้มีเอฟเฟกเนาะไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเนาะไม่มีเลยไม่มีเวียนหัวไม่มีอะไรสักอย่างเลยกินลงไปแม่กินถูกมั้งกินไม่มีไม่มีเป็นอะไรเลยถ้าถูกมันก็น่าจะถูกบางคนนะอันนี้คุณพ่อทานเขาก็มีอาการเหมือนแม่่ะเขาก็เห็นผลรับที่ชัดเจนอะนะคะ ก็บอกเมื่อคืนก่อนที่จะสั่งยานะวันที่ลังอยากเขานี่ปวดมากหัาเข่าแล้วแม่ปวดมากเลยปวดมากเลยเพราะเข่าเขาบวมอยู่ๆมันบวมอืบวมแล้วก็ปวดร่าววันนี้จ้ีแต่ตรงนี้อ่ะบวมแดงนี่เขาจินสามตรงนี่เขายุบแหละแล้วเมื่อคืนบอกว่านอนไม่ปวดดลยนอนสบายอสุดยอดแสดงว่าดีขึ้นใช่ไหมอ่าอ่า